อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีค่ะ
Welcome to วิทยาปัญญา School
ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนวิทยาปัญญา
ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนวิทยาปัญญา เรามาเยี่ยมชมโรงเรียนกันนะคะ หนูน้อยมาเรียนเขียนอ่าน
ที่บ้านแห่งวิทยปัญญา
บ้านแห่งความเมตตา นำพาสู่วิถีที่ดีงาม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีค่ะคุณครูอา
สวัสดีค่ะ
มอ้าววันนี้เป็นสัปดาห์แรกของการเรียนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เอ๊ะคุณครูอาร์มคะสัปดาห์นี้เราจะให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
เอ๊ะนึกก่อนนะสัปดาห์นี้อ๋อ สัปดาห์นี้เรื่องเมื่อฉันไปโรงเรียนค่ะคุณครูซันมา
โอ้ มาชาอัลลอฮ์ค่ะเอ๊ะโรงเรียนของเด็กๆชื่อว่าโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนวิทยาปัญญาค่ะ
อ๋อมาชาอัลลอฮ์โรงเรียนวิทยาปัญญานะคะเอ๊ะแต่ก่อนอื่นที่เราจะเข้าบทเรียนนะเราต้องอ่านอะไรนะคะคุณครูอา
ค่ะ อ่านดูอาก่อนค่ะลืมไม่ได้เลย
อ่า ใช่เลยถูกต้องเลยเดี๋ยวให้เด็กๆอ่านดูอาเพิ่มพูนความรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ
โอเคค่ะ
หนึ่งสองสาม
ดูอาเพิ่มพูนความรู้กล่าวว่า
ดูอาเพิ่มพูนความรู้กล่าวว่า ร็อบบี้ซิดนีอิลมาน
ร็อบบี้ซิดานีอิลมัน วะซุกนีฟะ
วัซุกนีฟะฮมา
เอ
อัลฮัมดุลิลละห์เลยค่ะโรงเรียนยังไม่เปิดค่ะคุณครูนาเพราะอะไรอะคะ
ค่ะ อืม โอ้โควิดค่ะคุณครูซันมาตอนนี้ยังเยอะอยู่เลยค่ะ
อ๋อ ให้เด็กๆหยุดอยู่บ้านแล้วก็เรียนทางออนไลน์ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เพื่อป้องกันโควิดนี่
ถูกต้องแล้วค่ะ
อ่าใช่เลยงั้นเดี๋ยวเราพาเด็กๆไป ทำกิจกรรมกันไหมคะ
โอเคได้เลยค่ะเอ๊ะ
ก่อนอื่นเราต้องแนะนำตัวให้เด็กๆอีกครั้งหนึ่งดีไหมคะเผื่อเด็กๆยังจำไม่ได้
โอเคค่ะได้เลยโอเคค่ะ
ได้ค่ะให้คุณครูอ่านก่อนเลยค่ะ
คุณครูอามนะคะคุณครูชื่อคุณครูนริศาอิสหากวันค่ะชื่อเล่นคุณครูอินอามค่ะอยู่ชั้นอนุบาล2/2ค่ะ
ส่วนคุณครูนะคะชื่อคุณครูสุนิสาสุโมะค่ะหรือชื่อว่าคุณครูซันมานั่นเองค่ะอยู่ชั้นอนุบาล2/1ค่ะแล้วเดี๋ยวเรายังมีคุณครูอีกหนึ่งท่านนะคะให้มาแนะนำตัวให้เด็กๆค่ะ
อ้าวโนคุณครูด้วยค่ะยังมีอีกคนนึงค่
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
ะ ค่ะชื่อคุณครูมัชรานีเหล็กเพชรนะคะหรือว่าคุณครูซันมาสองค่ะอยู่ทั้งสองห้องเลยทั้งห้องหนึ่งและห้องสองค่ะ
มี เอา ค่ะเดี๋ยวเราจะได้เจอกันอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวเราพาเด็กๆไปฟังเพลงกันนะ
มีเพลงให้ฟัง
ให้เด็กๆทำท่าค่ะ
ไปพร้อมๆกับคุณครูแล้วก็ พี่ทั้งสองคนใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรา
เรามาโรงเรียน ภาคเพียรเขียนอ่ นครูเล่านิทานเราสนุกสุขสันต์ มีวินัยเราไม่ทะเลาะกัน เร่งรีบเร็วพลัน รีบมาโรงเรียนเรามาโรงเรียนภาคเพียรเขียนอ่านครูเล่านิทานเราสนุกสุขสันต์ มีวินัยเราไม่ทะเลาะกัน เร่งรีบเร็วพลัน รีบมาโรงเรียน
ค่ะ
หน่วยนี้ชื่อว่าหน่วยอะไรนะคะ
หน่วยนี้ชื่อว่าหน่วยเมื่อฉันไปโรงเรียนค่ะคุณครูซันมา
แล้วเวลาเราไปโรงเรียนเนี่ยเราจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างคะคุณครูนาม
โอ้ยอย่างแรกเลยค่ะกระเป๋านักเรียนค่ะ
โอ้ ใช่เลยกระเป๋านักเรียนที่เราจะต้องพกมาเพราะว่าเดี๋ยวจะใส่การบ้านกลับบ้านใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ต่อไปอย่างที่สองนะคะเด็กๆก็คือ
อ่า อย่างที่สอง
กระติกน้ำค่ะ
อ๋อกระติกน้ำพกมาทำไมคะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้โรคระบาดกำลังมาค่ะเราต้องดื่มน้ำของตัวเองจะดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะคะ
อ๋อ อ๋อแล้วที่โรงเรียนไม่มีเหรอคะคุณครูซันมา
ที่โรงเรียนก็มีแก้วให้ค่ะเพื่อความสะดวกของเด็กๆแล้วกันนะคะ
อ๋อโอเคค่ะให้เด็กๆพกมาเนาะอืม
ค่ะ ใช่ ต่อไปอย่างที่สามอะไรคะคุณคุยนาม
เอผ้าปูที่นอนค่ะ
โอ้ ขาดไม่ได้เลยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าเวลาตอนกลางวันเนอะหลังจากละหมาดเราจะให้เด็กๆนอนหลับพักผ่อนเนาะ
พักผ่อนการพักผ่อนเป็นการ
ใช่ค่ะ
ที่ทำให้ร่างกายของเด็กๆนั้นแข็งแรงขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะอย่างที่
ต่อไปนะคะเด็กๆอย่างที่สี่ค่ะอย่างที่สี่นั้นก็คือ
ค่ะ
แมสค่ะคุยน้ำ
โอ้ยขาดไม่ได้เลยนะคะตอนเนี้ย
ใช่เลยเพราะว่าเราต้องใส่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ใส่แมสทำไมคะคุณอา
เอะเดี๋ยวก่อนนะคะคุณซันมาเอามาแค่หนึ่งอันได้ไหมคะ
เขาให้พกมาสักประมาณ3แผ่นค่ะ
อ๋อเผื่อเปลี่ยนใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเผื่อเด็กๆทำสายหูขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะต่อไปอย่างที่ห้าค่ะคุณคุยนาม
อย่างที่ห้านะคะเจลแอลกอฮอล์ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะพอเวลาเด็กๆออกไปเล่นข้างนอกหรือว่าห่ยิบอะไรก็เอามาฉีดใส่มือ
ใช อ่าใช่ ถ้าเผื่อลืมล้างมือเนาะอ่าใช้เจล
แต่ล้างมือก็สำคัญเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะอย่างต่อไปอย่างสุดท้ายค่ะคุณนาม
อย่างสุดท้ายคือชุดลำลองค่ะขาดไม่ได้เลย
คะ อันนี้สำคัญเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะเอ๊ะชุดลำลองเป็นแบบไหนล่ะคะคุณครูซันมา
ชุดลำลองนะคะก็คือเสื้อที่เด็กๆใส่อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
ถ้าสำหรับเด็กผู้หญิงนะคะก็เป็นเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวและผ้าคลุมฮิญาบค่ะที่ขาดไม่ได้
อืม อ๋อ
และส่วนเด็กผู้ชายล่ะคะ
แล้ว ส่วนผู้ชายนะคะก็มีเสื้อแล้วก็กางเกงขายาวค่ะ
ถ้าใส่แต่งตัวไม่เรียบร้อยพอเวลาออกไปจากห้องมันก็จะดูไม่เรียบร้อยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะงั้นเราให้เด็กๆไปพักผ่อนกันดีไหมคะ
อ่าได้เลยค่ะก่อนจะไปเด็กๆก็ อย่าลืมที่คุณอำบอกเสมอเลยว่า เวลาอยู่บ้านเด็กๆก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนะคะ แล้วก็อย่าลืมละหมาดให้ครบ5เวลานะคะ
งั้นเราจากเด็กๆกันไปเลย
ได้ค่ะ
เดี๋ยว
อาปิดประชุมกล่าวว่าซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
บ๊ายบาย